ผมจะพาขี่รถไฟนะครับ ขี่รถไฟขับรถไฟเล่นรถไฟนะครับผมคุณผู้ชมครับ ตอนนี้รถไฟคันนี้อยู่ดีๆก็มาจอดอยู่ตรงนี้ผมงงเลย <laughs> เออตอนยังไม่เปิดคลิปมันยังไม่มานะครับผมวันนี้น่าจะรอหลีกนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะรอหลีก นะครับผมเดี๋ยวจะพาขับรถไฟขบวนต่อไปนี่แหละเดี๋ยวนี้รอหลีกอยู่นะครับผมไปดูได้เลยครับ ผม มา ขับรถไฟลุยน้ำท่วมนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาขับรถไฟลุยน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับ เออขบวนนี้มาได้ยังไงวะเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มาจอดตรงนี้เอ้าผมงงไปหมดเลย อ๋อมันรอหลีกรอหลีกเฮ้ยมีการรอหลีกด้วยนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ มีการรอหลีกด้วยนะครับผม โอ้มันมองในแผนที่มองไม่เห็นรถรางรถไฟเลย นะครับผมเออมีมีแบบมีการรอหลีกด้วยแล้วรถไฟจะมาง่ายไหมเนี่ย จะมาถึงง่ายไหมเนี่ยโอ้โหนี่ครับอืม คือรถไอ้ไอ้เนี่ยใน Train Sim World ผมก็มีนะ เนี่ยรถแบบนี้แหละเออแบบนี้เลยนะครับผมใน Train Sim World นะครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วจะมาง่ายไหมเนี่ยมาถึงตอนไหนเนี่ย รอหลีกอยู่นี่นะพี่เดี๋ยวผมพาขับรถไฟลุยน้ำนะครับลุยน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชม อ่าไกลเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ไม่มาสักทีวะรถเขามารอหลีกตั้งนานแล้วเนี่ย เออ มาดิพี่มาดิ เร็วๆดิพี่อะไรละดิ แล้วมันอยู่ส่วนไหนของโลกแล้ววะเนี่ยคือแบบนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขับรถไฟนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารางรถไฟมันผ่านไปทางไหนบ้างนะครับผม อ่าผมมันนานเกินไปว่ะเดี๋ยวกดแถบหาเลยแล้วกันนะครับนี่คือรถไฟของเรานะครับผม ขับเหมือนรถจากอัลสตอมเลยนะครับผม อู้นี่ผมกดเบรกอยู่นะเนี่ย อู้เอาไม่ลงเลยอ่ะ โอ้หกสามหกสองหกหนึ่ง ห้าสาม สี่สิบ สามแปดสามยี่สิบเก้ายี่สิบห้ายี่สิบสิบเก้า ต้องเบรกไปเรื่อยๆปล่อยเบรกปุ๊บรถไหลเลยนะครับ อันนี้เหมือนหัวรถจากอินเดียเลยนะผม เล่นี่นี่นี่ถึงแล้วนั่นไงเห็นไหม อ่าเป็นแบบแบบเขาเลยนะผมคุณผู้ชม เนี่ย แต่เราจะค่อยๆลุยน้ำไปนะผมลุยน้ำไป นี่หมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยเห็นไหมอ๋อเออล้อกับรางมันก็ถือว่า แนบกันอยู่นะครับในในทางตรงนะครับ ไม่ใช่ทางโค้งนะ นี่ครับเป็นคล้ายๆหัวจักรอัลสตอมเลยนะผม ค <laughs> ล้ายๆกันเลยเนี่ย แต่อัลสตอมเบรกจะอยู่ในแนวตั้งนะครับผมตัวนี้จะอยู่ในแนวนอน นี่ เน่มองเอ้ยมองข้างไม่ได้เหรอ เนี่ย ปื้อนี่เขารอหลีกเขารอหลีก ของเราเป็นรถสินค้านะครับผม เดี๋ยวเราจะลุยน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาหางให้มันพ้นก่อนให้มันพ้นประแจก่อน เพื่อกันลงแล้วเครื่องกันลงแล้ว รถเราค่อนข้างที่จะยาวนะครับเดี๋ยวดูดิว่าถ้าเรา เออ เออเบรกเบรกเบรก ดูสิว่าถ้าเราแบบเลยมาแล้ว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 คันนี้มันจะ มันจะออกได้ปะ คือผมไม่ผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีรถคันนี้อยู่ด้วยนะครับรถขบวนเนี่ย มันมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆดังกึกกักกึกกักกึกกักมาแล้วผมก็เปิดกดเปิดคลิปนะผม อ่ะลองลองเลยเอาประแจเลยมาสักหน่อยนึง มันจะออกมันจะออกตัวไหม เบรกเบรก ออกไหมนะ ไม่ออกเหรอ โอเคแล้วแต่พี่เลยนะพี่นะ แล้วแต่พี่เลยเออประแจแล้วประแจสมจริงด้วยนะประแจไม่รู้มันกลับได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ออกไหมไม่เห็นออกเลย มีการมีการรอหลีกกันด้วยนะ โอ้น้ำท่วมนะครับผมเราต้องเบานะครับคุณผู้ชมขบวนเมื่อกี้ก็ลุยน้ำท่วมมานะครับเปียกๆนะครับช่วงล่าง นี่ครับผม มาเลยครับเบรกครับผมโอ้น้ำท่วมน้ำท่วม ไปเร็วไม่ได้นะครับน้ำท่วมนะครับผม แหมถ้าในเทนซิเบอร์ดึงเบรกกันกระจายเลยคุณผู้ชม นี่ครับน้ำมันท่วมไงคุณผู้ชม ตามจริงความเร็วไม่เกินห้านะครับผม ตามจริงอะท่วมขนาดนี้นี่ อืมถ้าทางมันไม่ขาดมันก็วิ่งได้นะมันท่วมแต่ว่าถ้าทางไม่ขาดมันก็วิ่งได้อะคุณผู้ชม อ่า เพราะว่ามันท่วมเป็นมันมันท่วมแบบน้ำนิ่งไง ท่วมแบบน้ำนิ่งมันมันไม่ได้ท่วมแบบน้ำเชี่ยวขนาดนั้นนะครับ โอ้สถานีรถไฟก็โดนน้ำท่วมกันหมดเลยครับคุณผู้ชมครับมา เอาละครับลุยแล้วครับโอ้ลงแล้วครับผมลงแล้วครับจังหวะนี้ครับลงแล้วครับ ลงแล้วครับอืมลุยน้ำแล้วครับ ว้าวลุยแล้วครับลุยแล้วโอ้โหโอ้ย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  โอ้ยครึ่งแข้งเลยคุณผู้ชม เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยลุยแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห น้ำท่วมหูยครึ่งลำไปเลยคุณผู้ชม โอ้ครึ่งลำไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผม เออครึ่งลำไปแล้วครับผมจังหวะนี้อือ โอ้ต้องเบานะครับต้องเบาครับโอ้เครื่องกันลงเฉยวะ โอ้ต้องเบานะครับดูรางดิโอ้ดูรางกับหญ้าดิ ต้องเบานะครับต้องเบานะตามจริงความเร็วไม่เกินห้านะครับผม อือเอาละครับมาแล้วต้องเบาครับต้องเบามาอย่างยิ่งแล้วผม โอ้โห น้ำท่วมครับ เครื่องกั้นลงแล้วนะผม แตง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  น้ำที่มันท่วมดีจริงๆโอ้โหดูดิ โอ้โห ท่วมแบบท่วมจริงๆเลยนะ เออเนี่ยพี่หล่อ โอ้โหท่วมเป็นเกือบเป็นกิโลเหมือนกันนะ ไปเร็วไม่ได้นะครับผม ท่วมเป็นกิโลเหมือนกันนะครับ ตามจริงความเร็วไม่เกินห้านะครับนี่เราวิ่งเก้าเลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมรางรางกับล้อมันก็สนิทกันดีนะ รางกับล้อนะ แหมถือว่าทำโอเคอยู่นะผมไม่ไม่ไม่น่าเกลียดอ่ะอืม พวกประจงประแจอะไรก็ทำดีนะครับเนี่ยเห็นไหมล้อมันก็หมุนไปจริงๆนะครับ เนี่ยล้อมันก็หมุนมานะครับ เออโอ้กดคันเร่งปุ๊บพุ่งจ้วกจ้วกเลยอ่ะคุณผู้ชม พุ่งปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ เรามองไม่เห็นน้ำอ่ะคุณผู้ชมเราต้องมองแบบผิวผิวน้ำแบบนี้เนี่ยครับมันจะเห็นว่าน้ำมันท่วมจริงๆนะครับผมดูดิ โอ้ เราจะเห็นได้ว่าน้ำมันจะท่วมแบบท่วมจริงๆเลยนะครับ เออเห็นนะ เนี่ยครับ น้ำมันท่วมเลยครับผม อันนี้เทียบชันชาลานะครับ โอ้โหนี่ <laughs> น้ำท่วมเลยครับโอ้โห ขับรถไฟลุยน้ำท่วมครับ โอ้เกือบถึงแบบ เขาเรียกว่าแค่นี่หายไปเลยนะคุณผู้ชมตามจริงผมมองว่าท่วมขนาดนี้ผมมองว่ามันวิ่งไม่น่าได้นะแต่ต่างประเทศก็มีวิ่งนะต่างประเทศก็มีวิ่งกันอยู่นะ เออต่างประเทศก็มีวิ่งกันอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มี โอ้โหแต่เมืองเมืองไทยผมมองว่า สูงขนาดนี้ไม่น่าวิ่งนะผมว่านะนะครับผม ว่าเรามองไม่เห็นไงว่าข้างล่างมันมีอะไรไง เออแล้วรถขบวนเมื่อกี้ทำไมไม่มาหลีกตรงนี้มันไปหลีกอะไรบนเขาวะ โอ้นี่ก็ทางตัดใช่ไหม ทางตัดเหมือนทางลักผ่านนะครับผม โอ้นี่จุดส่งสินค้านะครับคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนเป็นป้ายหยุดรถ อ๋อไม่ใช่หรอกจุดส่งสินค้านะครับ ส่งสินค้าบ้าเลยมาส่งรางประธานวะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหน้ำท่วมกันกระจายนะผม โอ้แล้วแล้วดูต้นไม้เดี๋ยวโอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้โห มันไปเร็วไม่ได้ครับต้องช้าๆผม แม่ผมอยากไปถ่ายจริงๆรถไฟลุยน้ำท่วมเนี่ยเป็นคอนเทนต์โคตรดีเลยนะผม เป็นคอนเทนต์แบบคอนเทนต์ดีจัดเลยนะเนี่ย รถไฟลุยน้ำท่วมวะซ่าน ลุยน้ำลุยน้ำท่วมครับผม เดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ๋อ ลุยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมไปกันเลยอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้เลยเห็นเห็นสันรางแบบชัดเจนเลยครับตรงนี้ โอ้ ตัวนี้แบบเห็นสันรางแบบชัดเจนเลยเนาะเดี๋ยวตรงนี้ เนี่ยผมชอบให้มันเห็นสันรางนิดหน่อย สุดยอดเลยว่ะน้ำท่วมนะครับ ชอบชอบชอบดีๆท่วมอีกนะท่วมทุกปีเลยนะอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ท่วมดีท่วมดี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 โหนี่ครับเห็นสันรางเลยนะผม นี่ครับสลับเวลาเพื่อเอาแดดมานะครับ จะได้ดูชัดๆนี่ครับอันนี้เริ่มขึ้นแล้วโอ้ข้างหลังดูดูข้างหลังดิคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นข้างหลังไหมดีนะรถไม่ดับถ้ารถไฟดับจะทำไงเนี่ย นี่มันลึกลงเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้ตัวนี้เกือบถึงโค้งประธานเลยเห็นไหม โอ้ตรงนี้ลึกจริงคุณผู้ชมเนี่ยลึกจริง ลึกมากเลยลึกมากเลย โอ้โห นี่มีรางตรงนี้นะครับ ลึกมากลึกมากลึกมากเดี๋ยวพาวิ่งรอบแมปเลยนะผมทีนี้ไป เดี๋ยวพาวิ่งรอบแมปเลย ผมก็ไม่เคยวิ่งเหมือนกันนะครับสำหรับในแมปนี้ ไปครับผม กันก่อน โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ยออกตัวเร็วเหมือนกันนะน่ะ หืมท้ายหือ <laughs> ท้ายโดนกระชากเลยน่ะ ไปแล้วครับผม โอ้เลี้ยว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  อ๋อ ไม่รู้เข้าไม่รู้เข้าล้างไหนนะ ผมเบาไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้เข้ารางไหนเข้ารางไหนตรงเหรอ เฮ้ยเลี้ยวเฉยเลยว่ะ เพิ่งลุยน้ำท่วมมาเพิ่งลุยน้ำท่วมมาโอ้โห อ๋อ อันนี้เป็นจุดส่งสินค้านะครับผม รถสินค้าก็ต้องเลี้ยวเข้าเป็นธรรมดานะครับ รถโดยสารก็ตรงไปเลยนะครับผม ไปเลยไปเลยอันนี้จุดรับส่งผู้โดยสารนะข้างหน้าใช่ไหม ทำไมมันมีทางแยกบ่อยจังวะ ปึ๊บ อ่า เบรกครับเบรก อ่าไปครับไป คืออันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วมีต้นไม้ขวางอีก โอ้สภาพจริงๆนะ โอ้ ยตายสิ ลุยมาได้ไหม ลุยได้ก็มาลุยได้ก็มา โอ้โหขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะผม โอ้ยตายสิ ไม่มีอะไรสมประกอบเลยอันนี้คือสถานีนะครับจุดรับส่งผู้โดยสารนะครับผม ก็จะมาส่งตรงนี้นะครับผม ปึ๊บโอ้โหนี่สะพานสูงเลยนี่ว่า อ๋อสะพานนี้ที่เราลอดกันประจำก็คือทางลอดทางรถไฟนี่ว่า ปึ๊บไปเลยไปเลยหัวนี้หัวนี้ผมว่าผมมีอยู่นะครับในเทนซิเวอร์แต่ว่ามันไม่ได้ขับแบบนี้อ่ะ มันมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นพวงมาลัยแบบนี้มันเป็น เป็นคันโยกสเต็ปนะครับผม ทางนี้เราเคยมาเปล่า โอ้น้ำท่วมนะข้างล่างน้ำท่วมนะครับผมดู โอ้สู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับโอ้นี่จะเป็นคลองเลยนะครับผม สู้ๆน้ำตกเลยเนี่ยโอ้ เราเลี้ยวเข้าตรงนี้ โอ้โห สู้ๆสู้ๆโอ้โห ไปครับไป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  นี่ครับ ขึ้นเขานะขึ้นเขาทีนี้โอ้โหดูเขาภูเขาเลย ดูภูเขาโอ้โห ภูเขา ดูภูเขาดิ ว้าว เออดูภูเขาดิคุณผู้ชม โอ้โห เป็นอย่างชันนะดูดิ รถเอียงอย่างนี้เลย โอ้ภูเขาโหดจัดอ่ะภูเขาโหดจัดคุณผู้ชม วางผ่านวันวันวันงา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 นโอ้โหอย่างสูงอ่ะ เฮ้ย ผ่อนไม่ได้เลยนี่หว่า ผ่อนตกอย่างเดียวนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหดูดิ จอดชมวิวได้ปะ มันจะร่วงเปล่าวะ จะร่วงปะอย่าร่วงนะผมจะชมวิว ร่วงก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหดูวิวดิ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ไปกันต่อไปกันต่อโอ้โห นี่ผมวิ่งเป็นรอบนึงนี่ จะไปมันจบกับที่เดิมปะเนี่ยน่าจะใกล้ๆนะผม แมปใหญ่จริงคุณผู้ชมแล้วดูความเร็วขึ้นอย่างช้าเลย แมปใหญ่มาก โอเคขึ้นเรื่อยๆครับผม โอ้โหแล้วลุยน้ำท่วมด้วยนะประเด็นน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม ไม่สามารถกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผม เดินหน้าได้อย่างเดียว อันนี้ทางลาบแล้วครับผม อืออัดต่อไปอีกโอ้ยมีจุดจุดส่งสินค้าด้วยนะครับ สูงขนาดนี้ยังมีจุดส่งสินค้านะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยไปแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห อันนี้เมืองเหรอใช่ไหมมีเมืองด้วยเหรอแบบนี้ โอ้โหนี่คือจุดสูงสุดเลยนะครับ สุดจัดจริงว่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางลง ความเร็วสูงสุดแปดสิบนะครับ โอ้โห โอ้โห ว้าวโอ้โหลงเนินแล้วแบบ <laughs> ลงเนินแบบลงจริงๆเลยอ่ะ โอ้โหเนินแบบเนินจริงๆเลยนะแบบ รู้ดูรู้เลยว่าเป็นเนินอะนะครับผม โอ้สุดยอดจริงอ่ะอันนี้ไงถึงแล้วถึงแล้ว เบรกอยู่ปะเนี่ย โอ้เลี้ยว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  โอ้โห โอ้โหโค้งอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหดูมันโค้งเลยชึบแม่โค้งซ้ายโค้งขวาอีก โค้งอย่างนี้เลย ลอดสะพาน ฟ้า อ้าวรถคันนี้แม่งยังหลีกอยู่เลย โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมสิบแปดนาทีพอดีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเราต้องเลยมาให้ ให้ท้ายมันพ้นก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ ลุยน้ำท่วมลุยน้ำท่วม